สวัสดีครับ วันนี้ผมเอนะ จะมาสอนเรื่อง วันนี้ขอฉีกกรอบหน่อยหนึ่งเนาะมาสอนเรื่องการใช้ Lightroom ครับผม Lightroom นะครับ วันนี้จะมาสอน preset ที่เขาเรียกกันว่าอะไรนะ Japanese Style นะครับ หรือว่า Japanese Tone ที่คนไทยเขาเรียกกันแต่แต่พอดีต่างประเทศเขาก็ไม่มีนะครับโทนนี้ ต้องขอบคุณนะครับข้อมูลดีๆจากพี่หาวนะครับ ผมติดตามพี่หาวอยู่นะนะครับ ขออนุญาตนะครับทำเป็น tutorial ตัวนี้นะนะครับผมก็รูปที่ได้ก็จะออกมาประมาณโทนเนี้ยครับโทนโทนหน้าจอเนี่ยที่ที่แสดงผลอยู่เนาะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเริ่มสอนวิธีการทำนะครับ ไม่มันไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวขอกลับรีภาพนี้ไปเป็นตั้งแต่เริ่มต้นก่อนแล้วกันเนาะนะครับ อ่า นี่คือไฟล์ดิบครับ ไฟล์หลอนะที่ผมถ่ายมาครับผม อ่า Japanese Tone ครับที่ที่พอศึกษามาบ้างก็จะเป็นออกแนว contrast ต่ำๆครับ ค่าเฉลี่ยแสงระหว่าง contrast ขาวดำมันจะมันจะไม่ไม่จัดครับ จะออกเป็นสีดำก็จะเป็นสีเทาครับ ก็เดี๋ยวลองเริ่มทำกันเลยกันกันดูแล้วกันเนาะ ก็ก่อนอื่นนะครับก็ดูที่ contrast ก่อนครับ contrast เราจะใช้ contrast ต่ำครับ จะไม่ได้ดันไปทางบวกเนาะ ก็จะเป็นด้านลบนะครับ ถ้าดันไปกับสีนี่ก็จะจัดเนาะ ผมก็ขอลบเนาะ ทางลบสักหน่อยหนึ่งให้มันดูแบบเกินๆกันไปนะครับ ส่วนค่าที่สองที่ต้องดูนะครับ ก็จะเป็นตัว curve ครับ curve ณที่นี้นะครับก็เราจะดึงสีดำขึ้นมานะครับ ให้เป็นสีเทานะครับ แล้วก็ลดส่วนที่มันมันมันไม่ต้องขาวอ่ะ ไม่ต้องเทาด้วยลงมาหน่อยหนึ่งครับ ก็ดูตามความเหมาะสมนะครับในการดึง curve มันไม่ค่อยตายตัวแล้วแต่ชอบด้วยเนาะ ก็โอเค ประมาณนี้ครับ ตอนนี้รู้สึกว่ารูปรูปมันจะดูมืดไปหน่อยนะครับ ส่วนนี้เดี๋ยวเราค่อยลาไล่เพิ่ม aperture ได้นะครับ ไฮไลท์ไฮไลท์นะครับ ก็ลดลงมาก็ได้นะครับ ให้ภาพดูตุ่นๆนะครับ ส่วน Shadow นะครับ ถ้าอยากให้รายละเอียดที่เป็นสีดำมันแสดงออกมาเราก็เพิ่ม Shadow เข้าไปนะครับ สังเกตว่ามันจะเริ่มเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ เพิ่มแล้วแต่ใช้แล้วแต่ตลอดครับ ไอ้ไว้นี่ก็แล้วแต่คนชอบอะครับ สีขาวเนี่ยครับ ดึงขึ้นก็สีขาวก็โดดออกมา สังเกตจากฮิสโตแกรม นะครับ ผมก็บวกสักหน่อย แล้วก็ลบนิดนึง หรือว่าจะบวกก็ได้ แล้วแต่อยากเปิดสีดำก็นะครับ ส่วน clarity เนี่ย ไอตัวเหมือน ตัวอะไรดีเอ่ย ผมให้ว่ามัน อ่า มันจะยังไงดี พูดยังไงดีนะครับ ผมเรียกว่าความฟุ้งแล้วกันเนาะ ลบเป็นฟุ้ง บวกก็เป็นแบบด้านๆหน่อยนะครับ แล้วแต่ชอบครับ จะลบจะบวกก็ ผมขอใส่ลบเนาะ ค่าโทนสีนะครับ ถ้าอยากให้มันจัดขึ้นเราควรใช้ brightness brightness ตัวนี้นะ brightness นะครับ สีก็จะจัดขึ้นนะครับ ถ้าเราไปเพิ่ม saturation เนี่ย ถ้าเราเพิ่มนะ มันจะไม่ไม่คำนวณสีผิวให้นะครับ มันก็จะเนี่ย สีผิวก็จะแรงไปด้วยนะครับ แนะนำไม่ใช้ตัวนี้นะ ครับผม ส่วนไอ้ค่าสีเนี่ย ไอ้พวก เค เอส แอล Color หรืออะไรเงี้ย แล้วแต่ปรับเพิ่มตามความชอบครับ อย่างให้สีขาวผมก็เพิ่มเนี่ยที่สีส้มเนาะ ก็ดูขาวขึ้นมาแล้วนะครับ ส่วนสีเขียวเนี่ย ถ้าชอบอย่างนี้ก็ปล่อยไปตามเลยนะ แต่ว่าถ้ายังไม่ชอบก็ลองปรับปรับเล่นดูก่อนก็ได้ ส่วนค่านี้ผมไม่ค่อยฟิกเท่าไหร่เนาะ แล้วแต่คนชอบนะครับ ก็ชอบแบบไหนก็ละเลงไปเลยนะครับ จะสีเขียวสีเหลืองอะไรก็แล้วแต่ครับ เนี่ยลองปรับปรับดูนะครับ เพลินครับบอกเลยเพลิน อ่าส่วนเอกลักษณ์เด่นนะครับ ในภาพก็จะมีการแซมสีเข้าไปใน Split Toning นะครับ สีฝั่งไฮไลท์นะครับ ให้เป็นสีเขียวนะครับ เขียวออกเหลืองนะครับ ส่วนที่เป็นสีพวกสีแบบโทนขาวมันก็จะติดติดไอ้เจ้าสีตัวนี้เข้าไปนะครับ ก็ดูตามความเหมาะสมนะครับ ก็เลือกเป็นเขียวๆเหลืองๆหน่อยแล้วกันนะครับ ดูมันจัดไปก็เพิ่มลดเอาครับเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่จะเป็นค่าเฉดสีเนาะ อ่าผมประมาณนี้เนาะ ส่วน Shadow นะครับ จะติดสีม่วงบนสีน้ำเงินนะครับ ประมาณนี้ นี่ ก็ไล่ๆดูนะครับ ตามความชอบเนาะโอเค ผมไม่ทำละเอียดมากเนาะ เป็นแนวทางพอ ที่เหลือก็น่าจะไปลองเล่นกันดูเองเนาะ นะครับ ก็ เนี่ยครับ ประมาณนี้นะ ก็ไม่มีอะไรยากนะครับ อ่า อย่าลืมนะครับ ใส่ grain ด้วยนะ ให้มันดูลุคฟิล์มๆหน่อย ก็จะเป็นเม็ดน้อยขึ้นมานะ สังเกตว่าจะเป็นแบบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วแต่ความชอบเนาะ อ่า ส่วน อ่า อย่าเพิ่งลืมครับ ภาพมันดูมืดๆไปเนาะ aperture เราก็ปรับขึ้นหน่อยหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง หรือว่า อ่ะ แล้วแต่ความเหมาะสม ผมว่า อ่ะ ประมาณเนี้ย ผมว่าโอเคแหละครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ดู before after แล้วกันเนาะ อ่ะเนี่ยครับ สีที่ได้ก็จะค่อนข้างต่างกันเยอะเหมือนกันเนาะ ก็ขึ้นอยู่กับแนวทางครับ ผมก็ อยากให้ลองไปศึกษาแล้วเพิ่มเติมหรือว่าลองทำทำกันดูนะครับงั้นก็ขอบคุณมากครับ ที่รับชมเนาะ อ่า ขอบคุณครับ